วันนี้ดูเหมือนว่าจะมีคำถามออกมามากมายเลยนะคะว่าเงิน ดิจิทัล วอลเล็ต ท้ายที่สุดจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ ซึ่งดูเหมือนว่าคำตอบเนี่ยจะไปทางอาจไม่ได้ไปต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวแอนจะพามาดูหน่อย อันนี้เป็นบทความจาก The Standard นะคะที่เขารวบรวมมา คือหลังจากเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมคุณภูมิธรรมเนี่ยได้มีการประกาศเลื่อนการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกไป โดยมีเหตุผลนะคะว่ามาจากปปช.เนี่ยเตรียมจะส่งข้อเสนอแนะให้กับรัฐบาลเพิ่มเติม สะท้อนว่าโครงการเรือธงของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยอาจจะเจออุปสรรคเพิ่มเติมจากปปช.และก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นนะคะทุกคนว่ามีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ ว่าโครงการ Digital Wallet อาจไม่ได้ไปต่อ โดย The Standard Wealth นะคะ เขาได้สรุปปัญหาแล้วก็อุปสรรคของโครงการมาให้แล้วดังนี้นะคะทุกคน เริ่มจากข้อคิดเห็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งนับเป็นข้อคิดเห็นที่สำคัญ เนื่องจากคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยนะคะ ถือเป็นด่านแรกค่ะ ที่จะฟันธงว่าพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านนี้เนี่ยจะผ่านหรือไม่ โดยข้อสังเกตที่กฤษฎีกาเสนอมาเนี่ยนะคะ ได้แก่หนึ่ง รัฐบาลยังตอบไม่ได้ค่ะทุกคน ว่าเศรษฐกิจไทยวิกฤตหรือไม่ เนื่องจากมาตรา ห้าสิบสาม พรบวินัยการเงินการคลังเนี่ยระบุว่าการกู้เงินเพิ่มเติมเนี่ยต้องเกิดสถานการณ์วิกฤต หรือต้องใช้กรณีจำเป็นเร่งด่วนเท่านั้น สอง ค่ะรัฐบาลยังตอบไม่ได้ว่าโครงการ Digital Wallet เนี่ยจะคุ้มค่าหรือไม่ เนื่องจากตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด พรบวินัยการเงินการคลังระบุว่าการกู้เงินเพิ่มเติมเนี่ยจะกระทำได้แต่เฉพาะเพื่อใช้จ่ายตามแผนงานหรือโครงการที่มีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจหรือสังคม โดยนอกจากข้อคิดเห็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วเนี่ยนะคะ รัฐบาลยังต้องการรอฟังข้อคิดเห็นจากทางปปช.ด้วย เนื่องจากต้องการจะทำให้มั่นใจว่าโครงการนี้เนี่ยจะไม่ผิดกฎหมายใดๆ หรือมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะไม่ได้รับโทษ หรืออาจถูกจำคุกหลังจากการดำเนินโครงการนี้ โดยเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมเนี่ยสื่อหลายสำนักนะคะ เขาได้มีการรายงานข้อคิดเห็นบางส่วนของปปช.ที่เตรียมส่งให้รัฐบาล <coughs> โดยหลายข้อคิดเห็นของปปช.ก็เป็นข้อคิดเห็นที่หลายหน่วยงานรวมถึงธปท.แล้วก็สภาพัฒน์เนี่ยเคยแสดงความเห็นไปแล้วนะคะ ได้แก่ โครงการ ดิจิทัล วอลเล็ต เนี่ยอาจนำไปสู่ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจแล้วก็การคลัง เนื่องจากหากรัฐบาลจะดำเนินนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่การขยายตัวทางเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะสมดุล ดังนั้นภายใต้สภาวะเศรษฐกิจที่ไม่เข้าขั้นวิกฤต การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าแล้วก็ความจำเป็น ตลอดจนผลกระทบ กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความช่วยเหลือและภาระทางการเงินการคลังในอนาคต ถัดมาค่ะ มีความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบาย เหตุก็คือแหล่งเงินเนี่ยมันไม่ตรงตามที่หาเสียงไว้ค่ะทุกคน เนื่องจากเงื่อนไขการแจกเงินเนี่ยไม่ตรงตามที่เพื่อไทยเสนอนโยบายตอนหาเสียงจากเดิมเนี่ยบอกว่าจะมาจากสี่แหล่งจากการบริหารงบประมาณ ก็เปลี่ยนมาเป็นพรบกู้เงิน ห้าแสนล้าน โดยอ้างเหตุวิกฤตเศรษฐกิจ แล้วก็เงื่อนไขในการแจกเงินเปลี่ยนไป โดยเหตุผลข้อที่สี่เนี้ยอาจเรียกได้ว่าเป็นเหตุผลที่สำคัญแล้วก็แก้ยากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าหากรัฐบาลจะเลือกออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านต่อไป ทีนี้มาดูตัวเลือกกันหน่อยว่า ยังมีตัวเลือกที่รัฐบาลยังเหลืออยู่ หากต้องการทำ ดิจิทัลวอลเล็ต ต่อไปยังไง คือเมื่อวานนี้คุณไหมสิริกัญญาเนี่ยนะคะ ได้ออกมามองว่า รัฐบาลเนี่ยอาจจะใช้ความเห็นของปปช.เป็นเหตุล้มโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ค่ะ โดยยืนยันว่าความเห็นของปปช.เนี่ยไม่ได้เป็นข้อกฎหมายที่จำเป็นอะไร ซึ่งเท่าที่อ่านมาก็ไม่คิดว่าเป็นหน้าที่ของปปช.ด้วยซ้ำไป แต่หากคิดว่าเป็นข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ รัฐบาลก็ควรรับฟัง แล้วก็ย้ำนะคะ แต่ก็ไม่ควรนำมาเป็นจุดอ้างอิง คุณไหมยังได้กล่าวถึงตัวเลือกอื่นๆ ที่รัฐบาลอาจทำได้นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนแหล่งเงินไปใช้งบปี หกแปด แทน ซึ่งงบปี หกแปด เนี่ยก็มีข้อจำกัดนะคะ ก็คือไม่มีที่ว่างเหลือให้ใส่โครงการ ห้าแสนล้านเข้าไป ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลังระยะปานกลาง เพราะฉะนั้นหากรัฐบาลลดขนาดของโครงการลงมาให้เล็กลง ก็พอที่จะยัดเข้าไปในปี หกแปด ได้ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ปลอดภัยที่สุดแล้วที่ทำได้ ถัดมาค่ะ ก็แก้ไขซะ อีพรบวินัยการเงินการคลังเนี่ย ก็ตัดคำว่าวิกฤตออกไป โดยการแก้ไขพรบวินัยการเงินการคลังในกรณีที่รัฐบาลอยากจะกู้เงิน ก็ไม่จำเป็นต้องมีวิกฤตก็ได้นะคะ ซึ่งรัฐบาลก็เป็นกลุ่มเสียงข้างมากในสภาอยู่แล้ว หรือ สาม ค่ะ ออกเป็นพรกกู้เงินแทนพรบ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางที่รัฐบาลสามารถทำได้นะคะ ก็คือการใช้อำนาจของฝ่ายบริหาร เพื่อออกพรกกู้เงิน ก็เป็นการบายพาสขั้นตอนที่ยุ่งยากต่างๆ แต่หลายฝ่ายก็มองว่าตัวเลือกการใช้พรกอาจถูกตัดทิ้ง เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงค่ะ ว่ารัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะถูกตรวจสอบภายหลัง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราคงต้องตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าจากที่ก่อนหน้านี้คุณจุลพันธ์บอกว่ายังเป็นไปตามไทม์ไลน์เดิมที่เดือนพฤษภาคม แต่ล่าสุดก็ออกมาบอกแล้วว่า อาจไม่ทันเดือนพฤษภาคม แต่ก็ยืนยันนะคะว่ายังไม่ล้มโครงการนะ ก็รอดูว่า แม่หนทางมันก็แบบ มีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทางนะคะ รัฐบาลจะทำยังไงต่อกับนโยบายนี้ก็ติดตามกันนะคะทุกคน